วันนี้ท่า reverse มีไม่มาก แต่มันจะยากตอนเขยื้อนตัว ปกติเนี่ย อันนี้สมมุติว่าเป็นของผู้ชายนะลูกเขาหันหน้าไปทางนี้ เราจะขึ้นนั่งอย่างนี้เฉยๆถูกไหมล่ะ รอบนี้คือเราจะขึ้นแบบหันหลังแบบนี้ เราจะขึ้นแบบหันหลังแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะหัวอยู่ตรงนั้นเอ่อสิ่งที่เราจะต้อง engage ด้วยคือปลายเท้าเขากับหัวเข่าเขาโจทย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะต้องฝึก engage กับปลายเท้าเขาหัวเข่าเขาให้ดี ดุ้นเนี่ยจับงอขึ้นได้ แต่จับลงอ่ะเจ็บจดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหนูหันหลังให้อ่ะลูกหนูจะเคลื่อนไปหน้ามาหลังไปหน้ามาหลังแบบนี้ท่านี้ลูกหญิงกูบอกเลยนะคะ เวลาหนูขึ้นไปนั่งข้างบนแล้วหนูหันหลังให้กับเขาแบบนี้ หนูจะไปขับรถอีแตน แบบนี้ไม่ได้นะลูกหนูไปขับรถอีแตนไม่ได้หักทันที ถ้าหนูไปขึ้นรถอีแตนตอนหนูหันหลังให้เขาหักร้อยทั้งร้อยหักหมดหักหมดเข้าใจไหมเอากุญแจรถอีแตนนะคะส่งคืนพ่อคืนแม่ไปซะเอามาแต่ตัวลูกหิ้วแต่กระเป๋ากับฉลอมเข้ามาในกรุงเทพไม่ต้องเอารถอีแตนมาด้วยไม่ต้องลูกเพราะในกรุงเทพมีแท็กซี่